ที่หน้า
นี่เดี๋ยวคอยดูถ้าไปเจอคนอื่นนะ เราก็ตกกระป๋องเลยทุกที
เก็บไว้ก่อนดิเก็บไว้ก่อนเหมือนไอ้อะไรนะน้องอะไรนะน้องเคสเหรอ
ขณะนี้รถไฟออกแล้วนะคะ กิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะจะมี จับ
เหยียบเบรกไว้แล้ว
เข้าใจเดียว ถ่ายรูปยัง
นี่ไม่ค่อย
หลายทริปอยู่เหรอ
คนนี้ไม่ค่อยคุ้นชื่อ
ที่ให้สำรวจเส้นทางใช่ไหม ต้องทำ
ด้านนี้ก็ได้ครับด้านนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ครับตามผมมาเลย
ต้องปล่อยตัวด้วยเหรอตั้งภาพเครื่อง กล้ามากะใส่ติ้ง
1 2 3มานับ ถอยหลังพร้อมกัน
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ จ้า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 ลงไปเลยจ้า ไปได้ นะคะ
ได้เลย
ครั้งแรกพี่ก็ใช้มันจนยันครั้งสุดท้ายไม่ค่อยได้ออกทัวริงกับเขาก็ไม่เป็นไรพี่แล้วใจคอเราจะไม่ได้ออกเลยเราก็ต้องได้ออก
สมัยนี้ทำอะไรมันต้องชัดเจน
จะได้ดูให้มันออกไปเลยว่า
แม่มือหรือยัง
เหนียว
เหนียว
นัด
อ๋อพี่นัท นัท นัทกับ
นัท
พยายามรักษาความสวยงามของขบวนแล้วก็ความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ ซ้ายไว้นะครับผมซ้ายไว้นะครับซ้ายไว้ครับ นะครับด้านขวานะครับจอดจักรยานเสร็จแล้วครับมีจุดกิจกรรมอยู่ทางด้านขวาด้านนู้นนะครับผมจะมี นะครับ
เสา
นี้ได้มา ปั่นจักรยานแรลลี่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็เย็นพระบรมสารีริกธาตุนั้นมาบรรจุไว้ วัดหลักเมืองของเมืองต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเราไปลพบุรีเราไปสุโขทัย เราได้รับผลกระทบจากน้ำ
อยุธยา
นั่นก็ เป็นเศียรพระพุทธรูปหินทรายนะฮะ
แล้วตอนที่ทำขึ้นประมาณ
ประมาณปี 500 ครับปี 2500 ประมาณ 50 กว่าปี บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเศียรพระรูปเนี่ยขึ้นสูงจังจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะครับเศียรพระพุทธรูปเนี่ยไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับแล้ว เคยคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์เนี่ยท่านบอกว่าตอนเด็กๆ
อันธพาลกำลังครองเมือง แล้วก็ตอนแรกๆพี่เห็นอยู่เตี้ยๆนะ
ใช่ครับใช่เลยครับ
แล้วทีนี้ต่อมาก็
จะสูงขึ้น
ก็จะอุ้มแสดงว่า
ด้วยครับ ก็คือเป็น
ตาเตออะไรนี่ด้วยเลย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวก่อนนะ เนาะก่อนหน้านี้นะตรงนี้กำแพง
ใช่ครับ
ของวิหาร
ทำไมไม่ตัดหัวช่องมัน
เสา50พื้นก็เสาต้องรับทำหน้าที่รับน้ำหนัก แล้วกระจายน้ำหนักเสาทั้ง8ต้นเนี่ยนะครับ1 เสาถ้าเป็นพระมหากษัตริย์สร้าง ตรงนั้นจะเป็นฐานพระพุทธรูปครับผม
แสดงว่ามีคน
ใช่ครับพระพุทธรูปใหญ่มาก พระพุทธรูปใหญ่มากนะ
นี่ก็เสานี่ก็โดนเสา
โดนเบี้ยวครับ
ใช่ เป็นร่มรื่นมากนะครับบริเวณนี้รู้ออกไปถ้าเป็นตรงนี้ถ้าจะเป็นโล่งอยู่นิดนึงสักนิดนึง
เขาว่าเขาอยู่กับเราเยอะเวลานี้เกรงใจ
จะตั้งรอบๆวัดนะครับเราจะตั้งเรียงรายกันไปก็จะเรียกวิหารลายตรงนี้เนี่ย
วิหารเขียนแสดงว่ามีการเขียนอักษรหรือเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ชำระหรือตำนานอะไรในนี้ด้วย
ได้เหมือนกันครับหรือว่าจะเรียกวิหารเขียนในสมัยนั้นจะเรียกว่าไอ้คำ
เห็นญี่ปุ่นล่วงไปแล้วครับ ญี่ปุ่นประมาณสงกรานต์เรา
ยังสวยชาวต่างชาติอันนี้ไม่ขอบอกว่าชาติอะไร
แล้วเจดีย์องค์นี้
เจดีย์องค์นี้
ชำระให้พี่ฟัง
เจดีย์องค์นี้เนี่ย ก็ได้รับอิทธิพลมาเช่นกันเพราะอย่าลืมว่าวัดวัดหนึ่งนั้น ใช่ครับ ปลายเนี่ยยิ่งมาในสมัยตอนปลายไม่เหมือนเลยสักที่เดียวเป็นเอกลักษณ์ของปลายเลย ส่วนมาก2ย่อมุมไม้12เนี่ยมันก็จะเป็นการหักมุมเข้าไปเหมือนแบบนี้แหละครับ
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ย
ใช่ครับเป็นการหักมุมเข้าไป
ก็คือปลายละปลายอยุธยา
ใช่ครับผมเพราะย่อมุมไม้12อันนั้นคือ
เป็นไปได้ยังไง
ราชวังนะครับเวลาพอเห็นยังพอเห็นไม้เก่าอยู่นะครับ
เก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยา
นี่เขาดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำหล่นว่ะ น้ำโสภณะจริงๆโอ้
วัดราชบูรณะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่เปิดให้ลงครับเพราะว่าใช่ครับตอนนี้ไม่ลงเพราะว่ามันเนื่องจากว่ามันได้รับผลกระทบเมื่อปี54ครับตอนนี้ยังบูรณะอยู่ใช่ครับผม
ต้องให้กะปิลงคนเดียว
ใช่ครับมันจะลงไปเพราะว่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองจนมาถึงรัชกาลที่7เนี่ยปกครองแบบพราหมณ์นะครับแล้วก็มาในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็วัดนี้ก็โดนเปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนจาก โรคตกเนี่ยกลับมาที่อยุธยาแล้วก็ถวายพระเพลิงพระ หรือสไตล์ตะวันตกจะเป็นในของส่วนของปราสาทพระเทพบิดรแล้วข้างหน้าจะเป็นเจดีย์ของสีทอง นะฮะที่เรา
แต่ว่าโทรไปที่สมาคมแล้วบอกมันไกลนะ 30 โลไหวเหรอสวยมาก นี่องค์นี้เห็นไหมสวยอะ ของไหว้พระเนี่ย ถูกมากก็ยังดี
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนค่อนข้างที่จะคล้ายกันเพราะว่ายกก็จะแบ่งออกเป็นส่วนๆก็คือพระราชฐานชั้นนอกชั้นกลางแล้วก็ชั้นใน
ก่อนนี้ยัง
การปกครองมาถึงรัชกาลที่7มา2ที่7ก็เปลี่ยนกันใช่ครับ
เงือบเงือบ
พม่ามันกินเอาเขาก็กินแล้วทิ้งเม็ด
ใช่ครับผม
นี่ต้นอะไร
ถือปูนคนที่แปะต่อนั้นก็แปะต่อลงมา ก็เหมือนเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา
แล้วการลงยา
ก็เหมือนกัน การลงยาเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยส่วนไม่มีการลงยาเลยครับก่อน
เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย
ถึงเก้าจะกลับแล้ว
แล้วก็
ที่ไหนคุณน่าสวยอะไร
ก็
มาบอกแล้วไม่ถึงข้างหลังเลยแหละ ส่งมาที่สุดเลยนะ
ติดครับติด
เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า
จะคิดแล้ว จะคิดแล้ว ให้ยกนิ้วแล้ว
นั่งนานนั่งนานแล้วลุกไม่ขึ้น โอ้โหเยี่ยม
มาโอเคโอเค
เนี่ย ของถูกมากที่สุดที่สมคิด สามเกียรติ
นะครับ
สมาธิดีธนาวัฒน์ เยี่ยมไอเราก็ตั้งสมาธิไปเลยมันไม่แรงว่ะรู้สะเทือนเลย
ผมรู้แล้วทำไมรถโดยสารเสียเวลา
บอกขอบคุณคุณ ได้เลยเดี๋ยวบอกจ้ะ
ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเผาพลานแหลกลานวอดวาย เราชนชั้นหลังมองแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจ
ภาพการเสวนาฮาเฮอย่างเป็นกันเองระหว่างผู้บริหารองค์กรรัฐวิสาหกิจจึงปรากฏขึ้น โดยโต้โผใหญ่แม่งานคนสำคัญอย่างประภัสจงสงวน ถึงขนาดออกปากว่าพร้อมจะร่วมขบวนนั่งรถไฟไปปั่น แต่ยังอดไม่ได้ที่จะงัดหมัดเด็ดใส่เรื่องการเมือง โดยรู้สึกเสียดายที่การพัฒนาประเทศต้องหยุดชะงัก ซึ่งเป็นผลมาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินสกัดกั้นการออกกฎหมายกู้เงิน2 ล้านล้านบาท
นะครับวันนี้เราสูญเสียความผู้นำประเทศเพื่อนบ้านนะครับตั้งแต่อะไรเริ่มจากสิงคโปร์มาเลเซียวันนี้ก็อาจจะเสียให้กับอินโดซึ่งวันนี้ก็มีโครงการ 14 ล้านล้านครับที่จะปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดทั้งประเทศผมถามว่าทำไมอินโดกล้าทำทำไมประเทศไทยไม่กล้าทำวันนี้นะครับแม้แต่ประเทศในแอฟริกาครับเอธิโอเปียนะครับจะทำโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเพื่อจะดึง GDP ประเทศขึ้นมาเชื่อมกับประเทศแอฟริกาด้วยกัน นะครับทำไมนะขนาดแอฟริกายังทำได้ทำไมคนไทยกับอินเดียไม่ได้ ไอ้ที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยรักจริงหรือเปล่านะครับก็ฝากตรงนี้ครับ